Undawn เกมจากค่าย Garena เป็นแนว Open World นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยใกล้จะเปิดแล้วในวันที่ประมาณถ้ามันไม่เลื่อนนะ 29 มิถุนายนนี้หรือสิ้นเดือนนี้นั่นเอง ตัวเกมเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวเกมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วคือเป็นเกมแนว Open World งั้นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องทำกิจกรรมแม่งเยอะมากคือเกมดูดชีวิตแบบสุดๆอะเรียกว่าสุดๆแบบขั้นสุดเลยทำไม เอาล่ะก่อนอื่นอย่างแรกที่จะต้องทำคือภารกิจรายวัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีให้อยู่แล้วและภารกิจรายวันเราสามารถเล่นได้โดยไม่นานมากอาจจะแค่1ชั่วโมงเสร็จคือจบสำหรับเกมนี้นะครับแต่ประเด็นของมันก็คือว่าแม่งไม่พอไงเพราะตัวเกมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นด้วยนะครับเช่นอย่างสาย craft ของมาแล้วสายสร้างบ้านมาแล้วสาย PVP มาแล้วเห็นปะแม่งแยกกันเป็นแต่ละสายอีกแล้วทีเนี้ยมันอาจสมมุตินะถ้าคุณเป็นสายสร้างบ้านมาเพราะว่าคุณก็ต้องไปหาอุปกรณ์ไปหาของไปหาอะไรมาตกแต่งเพื่อสร้างบ้านและในเกมนี้หมวดบ้านเนี่ยมันมีส่วนตรงที่ว่าถ้าเราไม่อัปเดตบ้านเลเวลของเราก็จะไม่อัพ ด้วยนะครับและเราจะไม่มีพื้นที่สร้างเคลียร์ป่ะคือบ้านก็มีส่วนสำคัญอีกอันดับต่อมาในส่วนของ PVP อันนี้เล่นเอาสนุกครับแต่คำว่า PVP เนี่ยมันอยู่ในส่วนของการ craft ปืนครับถ้าคุณไม่มีปืนที่ดีและในการ craft ปืนเนี่ยมันเรียกว่า craft หนึ่งที จะสุ่มนะครับเป็นแบบสีฟ้าสีม่วงสีทองหรือว่าสีเหลืองนั่นแหละก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ มันมีอยู่3สีอีกแล้วมันเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเช่นอย่างไอสีดีสุดคือแค่ 5% แต่การ craft เหมือนกันหมายความว่าถ้าคุณ craft หนึ่งทีแล้วคุณได้สีฟ้าคุณก็ต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่มา craft ต่อหาใหม่ craft ต่อหาใหม่ craft ต่ออย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะได้สีทองเงี้ยเหรอวะเฮ้ยมันใช่เรื่องเหรอวะแต่แม่งก็ damage แรงกว่าทุกอย่างแรงกว่าหลังสร้างปืนเสร็จปั๊บยังมีต้องไปใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นที่เล็งปืนบั้นท้ายหรือ แม็กกระสุนหรือลูกกระสุนหรือโอ้โหแม่งเยอะครับอันเนี้ยมันเลยเป็นออกแบบตัวเกมที่ดีมากเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของอาหารด้วยซึ่งตัวเกมเนี่ยมันโอ้โหผมแบบเฮ้ยมึงแบบเกินไปปะวะมันเป็นอย่างนี้ครับการสร้างอาหารมีผลต่อตัวเกมดังนี้ เพราะว่ามันมีอยู่อย่างนึงที่คนน่าจะรู้จักกันก็คือแฮมเบอร์เกอร์ถ้าเล่นเกมนี้มาก่อนนะเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ครับเป็นของที่ทำได้ง่ายที่สุดแต่ยิ่งกินยิ่งอ้วนครับพออ้วนแล้วมันจะมีปัญหากับตัวละคร งงอ่ะเช่นสมมติว่าตัวละครกินพวกของไขมันก็เหมือนคนละคนกินของมีไขมันมากเกินแม่งก็อ้วนใช่ป่ะถ้ากินของขาดสารอาหารแม่งก็ผอมไปเลยแห้งเลยพออ้วนหรือผอมอ่ะเช่นถ้าอ้วนเนี่ยก็จะเดินช้าลงแทนที่จะเดินได้ไวขึ้นแม่งก็ช้าเห็นป่ะแทนที่จะวิ่งหนีได้แม่งก็ไม่ได้ชัดเจนพอผอมเนี่ยก็ติดสถานะได้ง่ายมากขึ้น มันไม่ healthy อ่ะ <laughs> คือแบบโอ้ยมึงก็เกินไป ดังนั้นมันก็เลยมีแบบ craft สายอาหารอีก แยกไปอีก เห็นป่ะทางที่ต้องเก็บของมาทำปืนและทำนู่นนี่นั่นแม่งต้องมาทำอาหารอีกเหรอคือแบบโอ้โหเกมและยังมีอีกนะครับคือในส่วนของกิลนะครับก็ เหลือเป็น war อะเรียกง่ายๆว่าเป็น war เนาะแล้วก็ในกิลเนี่ยจะมีภารกิจลงกับเพื่อนนะครับเช่นอาจจะไปล่าบอสไปทำภารกิจมันไม่บอสเนี่ยมี2อย่างนะมีทั้งคน3สิมีทั้งคนมีทั้ง หุ่นยนต์มีทั้งซอมบี้ นะครับมี3อย่างเลยก็แล้วแต่ว่าภารกิจจะให้ไปทำอะไรเนาะแล้วก็ในส่วนของปืนเนี่ยยังมีปืนรองปืนหลักอีกนะครับปืนหลักก็คือแบบเช่นปืนกลปืนกลมีให้เลือกอีก sniper ไหมลูกซองไหมปืน AK ไหม อะไรเงี้ยก็ว่าปืน SCAR หรืออะไรก็ว่าไปเนาะส่วนปืนรองก็แบบเช่นปืนแบบยิงทีเดียวบึ้งแบบเป็นหมู่ เราก็ต้องไปดูตาม map อีกเอ้ย map นี้ซอมบี้มันเยอะเล่นเอาปืนหมู่มาเล่นนะอะไรนะคือแบบ แม่งเยอะมากเนาะก็เล่ามาถึงเท่านี้ก็น่าจะเห็นภาพกันชัดเจนว่าเกมนี้น่าเล่นถึงขนาดไหนก็เรียกง่ายๆว่าตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับอีกอย่างก่อนที่จะจบคลิปอยากเพิ่มเติมเนาะเนื่องจากว่า เกมแนวนี้
Slow down.
เราเถียงกันไม่ได้นะครับ Pay to win
The zombies won't hear you.
แน่นอนไม่มีอะไรต้องเถียงนะแนวเนี้ยก็เหมือนกับเกมแนวของวันพันแมนหรือว่าเกมแนวดาบพิฆาตอสูรที่ผมเล่นก็ใช่นะครับคือมัน Pay to win อยู่แล้วครับคือถ้าใครเติมก่อนมันได้เปรียบ นั่นเองนะมันจะได้ในส่วนของวัตถุดิบ craft ต่างๆอะไรพวกนี้ที่ คนไม่เติมจะได้ช้ากว่าเก่งกว่านั่นเองแต่ว่าเกมนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันใช้ฝีมือในการเล่นเนาะแม้ว่าคุณจะเติมเยอะก็จริงแต่ว่ามันเป็นเกมแนวยิงคล้ายๆ PUBG แหละ
The road ahead is filled with zombies.
แล้วก็ได้ interface PUBG มา แทบหมดเลยนะครับ
Try my luck at the junkyard.
มันดีตรงที่ว่าถ้าเก่งแต่ยิงไม่แม่นก็กากโอเคไหมแต่คนสายฟรีแต่ยิงแม่นก็เก่งกว่าแต่มันจะไปต่างกันตรง damage ของปืนนะครับ damage ของเขาสีทองแรงกว่านะแต่ก็ไม่ใช่สายฟรีจะทำไม่ได้นะถ้าคุณขยันไปหาของมาครับด้านสีทองก็เก่งได้เหมือนกัน นั่นเองนะครับก็เป็นดังนี้แหละเอาแบบสรุปคร่าวๆตัวเกมเป็นแบบนี้ถือว่าน่าเล่นเนาะแล้วเดี๋ยววันที่29เกมเปิดค่อยว่ากันผมก็น่าจะเล่นด้วยซึ่งตอนนี้หากิวอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยละ